วิธีคั่วเก๋าลัด คุณป้าบอกว่าเราต้องค่อยๆคั่วตลอดนะครับคั่วไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาเก็บลูกเก๋าลัดป่าตรงสวนของน้าใกล้ๆหมู่บ้านแถวนี้นะครับ ก็จะมาเก็บเอาไปเพาะเป็นเมล็ดพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเอาไปคั่วกินด้วยส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เพาะเมล็ดพันธุ์เก๋าลัดป่า หรือว่าอยากเอาไปคั่วกินก็สามารถติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับต้นเก๋าลัดป่า บริเวณสวนของน้าตรงนี้มีเยอะมากๆ เต็มไปด้วยต้นเก๋าลัดแล้วครับ เป็นเก๋าลัดป่าที่ขึ้นตามธรรมชาติที่มีมานานแล้วนะครับ นี่นะครับลูกเก๋าลัดหล่นเต็มพื้น ช่วงนี้ก็ร่วงเกือบหมดแล้วนะครับ เต็มไปหมดนะครับ บริเวณนี้ นี่เป็นลูกที่ยังมีเปลือกสีเขียวดูไปดูมาก็คล้ายๆลูกเงาะเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการเมล็ดพันธุ์หรือว่า ต้องการที่จะเอาไปรับประทานนะครับ ก็สามารถสั่งมาได้ที่ผมได้เลยนะครับ นี่ครับนี่เป็นเก๋าลัดป่าที่ ขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็มีรสชาติที่หวานมาก ผมไม่รู้ชื่อนะครับว่าคนพื้นเมืองหรือว่าคนไทย เรียกว่าพันธุ์อะไรแต่ รูปร่างมันคล้ายรูปหัวกะโหลก ผมขอเรียกมันว่าพันธุ์หัวกะโหลกก็แล้วกันนะครับ พันธุ์นี้รสชาติหวานและมีเยอะมากในบริเวณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจเมล็ดพันธุ์หรือว่า สนใจที่อยากเอาไปลองชิมลองรับประทานดูก็ ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เก็บไปเก็บมา ก็มาเจอเห็ดออกมาดอกหนึ่งน่าจะเป็นเห็ดละโงก นี่ครับ นี่ครับดอกนี้น่าจะ เอาไปกินได้อยู่ นี่ครับ ใบเก๋าลัดป่าที่ยังสดที่ยังไม่แห้งนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นี่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นลำต้นของเก๋าลัด พันหัวกะโหลก พันนี้ที่ผมเก็บอยู่นี้นะครับ ลำต้นก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ลูกหล่นเยอะมากนะครับ นี่เป็นลักษณะของใบของพันธุ์นี้นะครับ ตรงนี้ผมมาเก็บได้เมล็ดที่ออกรากแล้วนะครับ นี่ครับ พันธุ์นี้ก็คงเพาะง่ายครับ เพราะว่าขนาดเม็ด หล่นตามพื้นรากก็ยังงอกออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ครับบริเวณนี้เท่าที่ผมไล่ดูเมื่อกี้มีอยู่พันเดียวนี้แหละครับ พันหัวกะโหลกนี้นะครับ แต่ตอนที่ผมขึ้นไปเก็บบนยอดเขาที่คลิปก่อนนู้นนะครับ ก็จะมีประมาณ4สายพันธุ์นะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาขึ้นไปเก็บบนดอยนู่นนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เก็บได้ประมาณกระป๋องหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่คละกันไปนะครับ ผมก็จะขายคละไซส์ไปแบบนี้นะครับ สำหรับราคาก็ผมจะขายเป็นลิตร ลิตรละ50 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับ และผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ติดต่อมาทางเฟซก็ได้ครับ ครับสำหรับถาดนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปคั่ว ให้ชมแล้วก็มาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ พันธุ์นี้รับรองรับประกันนะครับว่ารสชาติละมุนและมีความหวานมาก ผมได้ชิมดูแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ละมุนและหวานมาก ครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการคั่วเก๋าลัดกันต่อเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ก่อไฟแล้วก็มาคั่วเก๋าลัดให้ได้ชมแล้วก็ได้ชิมกันนะครับ ว่าสายพันธุ์นี้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาลูกก่อมาล้างก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยไปคั่วอีกทีหนึ่งนะครับ
จำนี่ก็คือ
นี่ครับล้างสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่วกันนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณป้าผมมาคั่วให้ชมกันนะครับ นี่ครับ ลูกก่อที่ล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กระทะเลย นี่ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ คุณป้าผมคั่วให้ชิมนะครับ วิธีคั่วเก๋าลัดคุณป้าบอกว่าเราต้องค่อยๆคั่วตลอดนะครับคั่วไปเรื่อยๆ ครับผมก็สลับคั่วกับคุณป้านะครับเพราะการคั่วเก๋าลัดก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ นี่แหละครับก็คั่วกันจนได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะยกลงแล้วมาชิมกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะยกลงเดี๋ยวเอามาใส่จานแล้วก็มาชิมกันนะครับ นี่แหละครับได้แล้วนะครับ เก๋าลัดป่าคั่ว เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมลูกมะก่อหรือว่าลูกเก๋าลัดป่ากันนะครับ นี่นะครับลูกเก๋าลัดป่าหลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้ว ก็จะออกสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ครับ รสชาติอร่อยมากครับก็ออกหวานแล้วก็ออกมันๆมีความละมุนในตัวนะครับ สายพันธุ์นี้ อร่อยใช้ได้เลยครับ เก๋าลัดป่านี้นะครับที่บ้านผมเรียกว่าเซซานะครับ คนเมืองคนพื้นเมืองจะเรียกว่าลูกมะก่อ นะครับ แต่ว่าแถวบริเวณใกล้ๆผมก็เห็นแต่พันธุ์นี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาขึ้นไปบนดอยที่ไกลๆนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้ดูหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่สายพันธุ์นี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะเพาะพันธุ์เมล็ดหรือว่าสนใจเอาไปทานนะครับผมจะขายลิตรละ50 บาทนะครับก็สามารถติดต่อในเบอร์ตรงข้างล่างที่ผมขึ้นนี้ไว้ได้เลยนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายก็คิดตามราคาพัสดุก็ส่งได้ทั้งเคอรี่แล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ